สวัสดีค่ะสาวๆสายเขียว วันนี้จะพามาดูวิธีเพาะเมล็ดพริกมะเขือในช่วงหน้าหนาวเดือนธันวาเพาะไว้เพราะว่าหน้าหนาวผักจะโตช้า คราวนี้ก็เม็ดยอ ก็โตหลายอาทิตย์อยู่นะคะเนี่ยประมาณเดือนหนึ่งเลยโตได้ขนาดนี้ ดูใกล้ๆประมาณเดือนหนึ่งประมาณนี้ อันนี้มะกรูดไม่งอกค่ะมะกรูดนี้เพาะมายาอันนี้ก็ลองเพาะเมล็ดผักหวาน อันนี้ก็อะโวคาโดก็งอกแล้วค่ะจะเห็นหน่อหน่อเล็กๆโผล่ใกล้ๆตรงนี้นะคะ อันนี้งอกเร็วหน่อยทุกที เม็ดที่แล้วนี่ปาไปสี่ห้าเดือนเลย แต่อันนี้เดือนเดียว อาจจะเป็นเพราะอุ่น เมล็ดพริกก็อย่างนี้จะโตโตดีกว่าเอาลงดินนะคะ ต้องเอาใส่กล่องแบบนี้ นี่สาวๆก็ทำเป็นเนาะ เดี๋ยวเปิดให้ดูแป๊บนึงโอ้ควันไหมเนี่ย เดี๋ยวเปิดให้ดูโอ้นี่ก็เริ่มเริ่มแตกหน่อแล้วเนาะ เริ่มแตกหน่อแล้วเดี๋ยวรดน้ำน้ำแห้งเดี๋ยวรดน้ำหน่อยมือไม่ฉมังนะคะเรื่องวิดีโอทำไม่ค่อยเป็นเพิ่งจะเริ่มทำอย่างเงี้ยค่ะว่าอีกน่าจะอาทิตย์หนึ่งก็น่าจะเขียวเขียวแล้วพอแล้วก็แยกออกมาใส่กล่องแบบนี้ค่ะ แต่อันนี้เอาแค่นี้อันนี้พริกฝรั่งพริกเม็ดใหญ่ กินคนเดียวแค่นี้ก็พอก็เอาแค่นี้อันนี้ก็มะเขือกับ อันนี้ก็ลองลองอีกแบบหนึ่งสำหรับการเพาะ เพาะยากนะคะ อันนี้มะต้นยอกับมะกรูดเหมือนกันก็มีเน่าแล้วเนี่ย เน่าแล้วที่แกะเปลือกออกหมดเลยก็เน่า ไอ้ที่แกะเปลือกแค่ชั้นนอกออกก็ยังยังไม่เน่า แต่เม็ดยอยังไม่เน่า เราลองดูว่าแบบแบบนี้ลงดินเลยง่ายกว่า หรือว่าแบบนี้ง่ายกว่า ก็แค่นี้ค่ะแล้วก็ใส่กล่องใส่กล่องใหญ่แบบนี้ ปิดหน้าหนาวก็เอาไว้บนเครื่องทำความร้อน มันก็จะอุ่นๆ ถ้าไม่มีความร้อนก็ไม่เป็นไรนะคะ วางไว้ใกล้ฮีเตอร์มันก็ใช้ได้เนาะ ประมาณนี้